สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้อ่านคอมเมนต์แล้วคิดได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวโชว์คอมเมนต์กัน อย่างแรก มีคนมาบอกผมว่า เขาบอกว่าตอนนี้เรียนหนักนะ แล้วก็มีคอมเมนต์หลายอย่างนะครับ ทำให้เราได้ไอเดียเรื่องวันยาวนะ เราเคยมีความสุขมากๆไหมครับ เรารู้สึกเวลามันสั้นเหลือเกิน แล้วพอมันไม่ใช่ว่ามีความสุขมากไม่มากวันนั้นแบบทำอะไรแล้วรู้สึกเออมันนานจังกว่าจะหมดวันหนึ่งไป มันเป็นความรู้สึกของเรานะ แต่ว่าสำหรับโยชูวาวันนั้นน่ะ เขาบอกเลยนะว่าพระเจ้าไม่ให้พระอาทิตย์ตกใช่ไหม เพราะว่าโยชูวาขอ และมีคนคอมเมนต์บางคนบอกว่าไม่รู้ละว่าพระเจ้าจะทำไงครับ แต่ว่าวันน่ะมันยาวขึ้นนะแล้วทุกคนรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันหมดครับ วันนี้ก็หัวข้อเรื่องมีคนไปบอก เรามาดูพระคัมภีร์ก่อนอื่นเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เราเข้าใจเรื่องนี้ด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับก่อนจะเข้าพระคัมภีร์มีคนไปบอกคน และเขาก็เข้ามาตอบผมแต่ใน Messenger นะ แล้วก็เมื่อวันจันทร์มีคนมีคนบอกเหมือนกันว่าให้ตามคุณครูอ้อมนะครับ คุณครูอ้อมหายไปนานแล้วนะไม่ได้เข้ากลุ่มวันจันทร์นะครับ ให้กลับมาด่วนนะ อันนี้เป็นการบอก แล้วก็พระคัมภีร์วันนี้ใช้คำนี้ครับว่ามีคนไปบอก เรามาดูด้วยกัน อยู่ในข้อ สิบหกถึงสิบเก้า ครับ กษัตริย์ทั้งห้านั้นทรงหนีไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำมักเดมักเคดา มีคนไปบอกโยชูวาว่ามีคนพบกษัตริย์ทั้งห้าทรงซ่อนตัวอยู่ในถ้ำที่มักเคดา โยชูวาจึงกล่าวว่าจงกลิ้งหินใหญ่ๆปิดปากถ้ำเสียและวางยามเฝ้าพวกเขาไว้ แต่พวกท่านอย่าคอยอยู่เลยจงติดตามศัตรูของท่านไปเถิด จงเข้าใจอ๋อจงเข้าโจมตีกองระวังหลังอย่าให้กลับเข้าในเมืองของเขาได้ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่านแล้วครับ เรื่องนี้ก็คือจริงๆถ้าเราดูหัวข้อเลยเรารู้นะกษัตริย์ทั้งห้าแพ้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องที่ยาวเลยนะครับ กษัตริย์แพ้ แต่ว่าวันนี้เราเห็นคำนี้ครับว่ามีคนไปบอกโยชูวาครับ โยโยชูวาก็เลยให้คน นะครับแสดงว่าโยชูวาไม่ต้องไปด้วยนะโยชูวาบอกว่าให้ทำอย่างนี้กลิ้งหินปิดปากถ้ำเสีย วางยามเฝ้าไว้นะครับกษัตริย์ทั้งห้าที่ซ่อนตัวอยู่ แต่ว่าทหารทั้งหมดอย่าคอยอยู่เลยครับอย่าไปเฝ้าเลย ติดตามศัตรูไปจัดการโจมตีให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้นการที่วันมันยืดยาวไปเนี่ยเราจะเสียประโยชน์ซะเพราะมัวแต่ไปคอยเฝ้ากษัตริย์ที่หลบอยู่ในถ้ำบางทีเขาอาจจะกลัวก็ได้นะครับว่ากษัตริย์ในถ้ำเนี่ยอาจจะมี มีคนเก่งมากใช่ไหมหรือว่าอาจจะมีอาวุธพิเศษ ดังนั้น ขังไว้ก่อนนะครับปิดปากถ้ำแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีคนไปบอกโยชูวาไม่ได้รู้เองนะ มีคนเห็น มีคนนำข่าวมาบอก แล้ววันนี้ครับพระวจนะพระเจ้ามาถึงเรา หลายครั้งเราเองไม่รู้ครับเรา ด้อยปัญญาด้วยความสามารถเราเรา ไม่รู้เรื่องนั้นเลยแต่ว่ามีคนมาบอกเรา โดยเฉพาะ การที่เรารู้จักพระเจ้า น้อยคนนะครับแต่ว่าผมก็เคยได้ยินว่ามีบางคนก็คืออยากรู้จักพระเจ้าเองแล้วก็แสวงหาพระเจ้าแล้วก็สามารถพบพระเจ้าได้ แต่ว่าส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยจะมีคนมาบอกเราครับ แล้วแรกๆเราฟังเราอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำไปใช่ไหม มีคนมาบอกมีคนไปบอกเรา และหลายแล้วก็มีมีบทเพลงที่บอกว่าใครจะไปบอกใช่ไหมครับ วันนี้ขอพระเจ้าให้เราเห็นเรื่องนี้ด้วยกันครับว่า มีคน ไปบอกครับ มันต้องมีใครสักคนหนึ่งไปบอกครับในสิ่งที่เขามีของดีมีข่าวดีอยู่และบอกต่อกัน และเพื่อจะ ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีสำหรับทุกๆคน มีคน บอกครับแล้วก็พระเจ้าก็ใช้เราเป็นคนที่จะบอกด้วย คุณเคยเจอโปรโมชั่นอะไรดีๆไหมแล้วคุณต้องบอกต่อ นะครับหรือเจอ อะไรบางอย่างที่แบบมัน พลาดไม่ได้นะครับเช่นโดนัทเมื่อก่อนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเงี้ยนะครับแล้วมีวันไหนช่วยกันบอกนะเพื่อจะได้ ได้กินของถูกนะครับ หรือว่าเวลาผมเจอโปรโมชั่นอะไรดีๆผมมักจะบอกคนว่าอ้าวเดี๋ยวตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ แล้ว มันก็ไม่เหมือนเป๊ะนะครับแต่ว่า เราเองจำเป็นต้องบอกคนอื่นถึงสิ่งที่พระเจ้าทำในตัวเรา ต้องมีใครสักคนไปบอกเขาครับ เหมือนอย่างที่วันนี้ผมพยายามสื่อสารกับคุณว่า ให้คุณเป็นคนไปบอก เรา เรามีคนที่เรารักนะครับ คนในครอบครัวเราคนที่ ที่เราสนิทด้วยแต่เขายังไม่รู้จักพระเจ้า และเราอยากให้พระเจ้าใช้ใครสักคนหนึ่งไปบอก วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่มันต้องเริ่มต้นที่เราครับเราต้องบอก บางทีเราอาจจะพูดหลายครั้งแล้วครับแต่ขอพระเจ้าให้เราพูดได้ น้อยๆแต่ว่าได้ความหมายที่ดี เรายังคงจำเป็นต้องบอกครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้เราต่อไปให้เราไปบอกคนอื่น ให้เรานำสิ่งที่ดีและยังคงบอกต่อ เพื่อเขาเองจะไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องหาทางออกไม่ต้องกระวนกระวายถึงสิ่งที่เขาเองไม่รู้ ขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจทุกคนที่เราบอกด้วยพระเจ้าค่ะเพราะเรารู้ว่าหน้าที่เราคือเป็นคนบอก แต่การกลับใจไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเราและขอพระองค์ทำการในชีวิตของคนเหล่านั้นทุกๆคนด้วยเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับได้รับอะไรหรือคิดเห็นอะไรมากกว่านี้ เขียนมานะ สนุกมากเลยนะครับที่อ่านคอมเมนต์พวกคุณ ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ